ภารกิจการล้อมรั้วไม้ไผ่ที่นา เพื่อที่จะปล่อยวัวลงมากินข้าวในแปลงนาก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับสำหรับสาเหตุที่ได้ทำการล้อมรั้ว แปลงข้าว เนื่องจากว่าทุกๆวันเราจะต้องตัดหญ้าให้วัวทั้งเช้าทั้งบ่าย มันก็เป็นการใช้พลังงานที่มากในแต่ละวัน ผมเองก็ได้คิดวิธีการว่าทำยังไงที่เราจะลดภาระงานเราลงในการที่จะตัดหญ้า และอีกอย่างหนึ่ง ในแปลงข้าวเองก็มีหญ้าขึ้นปนไปหมด ซึ่งมันเยอะ และก็เห็นตัวอย่างของหลายๆท่านที่เลี้ยงวัวแล้วก็ปล่อยวัวลงมากินข้าวมากินหญ้าที่มันเกิดปนกับข้าวในท้องนา ก็เห็นผลผลิตของข้าวก็ไม่ได้แย่ลงไป ก็ยังมีผลผลิตที่น่าพึงพอใจอยู่ ผมก็เลยทดลองคิดว่าเราน่าจะล้อมรั้วนาเพื่อที่จะ ลดภาระในการตัดหญ้าลง ก็ใช้เวลาในการล้อมรั้วมาเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์นะครับ ในส่วนที่ล้อมเป็นแปลงนาขนาด 3 ไร่นะครับ กว้างประมาณ 40 เมตร ลึก 120 เมตรนะครับ ใช้เสาไม้ไปทั้งหมด 320 ต้น ไม้ไผ่ลำละประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ไม่ได้ลำยาวมาก ใช้ไปก็ประมาณ 320 ลำ ผมตีแค่ 4 ราวนะครับ แต่ว่าวิธีที่เราป้องกันก็คือ อย่าให้มันห่างมาก อย่าให้วัวมุดได้ เพราะวัวชอบมุดมากกว่าที่จะกระโดด ช่องหนึ่งความห่างของราวไม้ไผ่นะครับ จะอยู่ประมาณ 20-25 เซน ความสูงอยู่ประมาณเมตร 10ถึงเมตร 20นะครับ วัวไม่กระโดดครับ ส่วนใหญ่วัวจะชอบมุดครับ วัวไม่ค่อยที่จะกระโดด ก็เลยทำให้ต้องตีถี่นิดนึงนะครับ ผมใช้อยู่ 4 ราว ผลจากการใช้งานวัวไม่กระโดดข้ามราวไม้ไผ่นะครับ ไม่กระโดดข้ามรั้ว แล้วก็ ป้องกันปัญหาที่วัวมุดได้ครับ เพราะว่าถ้าเราตีห่างหรือช่องมันกว้าง วัวมันชอบที่จะมุด สามารถป้องกันวัวมุดได้ เพราะว่าถ้าเราตีราวห่างกัน วัวอาจจะมุดได้ เพราะวัวพวกวัวลูกนะครับ พวกวัวเด็กๆ ใช้ตะปูไปทั้งหมด 20 กิโลครับ ตะปู 3 ใช้แบบ 3 อ้วนนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงดี ถ้าไปใช้แบบ 3 ผอมนี่มันจะชอบงอ ผมใช้สว่านดอกเจาะเหล็กเจาะนำก่อนนะครับ ป้องกันปัญหาไม้ไผ่แตก จากการที่ล้อมเสร็จแล้ววัวก็เดินกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ก็ทำให้ผมลด การตัดหญ้าลง เพราะว่าผมปล่อยวัวให้ออกมาเดิน แทะเล็มหญ้าตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับ ประมาณ 5 โมงเย็นผมก็ไล่กลับเข้าคอกนะครับ ผมก็จะตัดหญ้าแค่นิดๆหน่อยๆสำหรับวัวตัวไหนที่อยู่ในคอกที่ผมขังไว้นะครับ ไม่ได้ใช้พลังงานเหมือนเดิมแล้วครับ ท่านใดอยากเอาสิ่งที่ผมแบ่งปันไปทดลองใช้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ สาระดีๆจากหมอมานะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทอดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ